กราบสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาดูไพ่2สลับดูนะครับ ลองนะครับ ไม้แรกผมขอไปน้ำเงินนะครับลองดูนะเขาไพ่2สลับมันเล่นยังไงนะครับ ผมรับรองนะครับเขาไพ่2สลับอย่างนี้นะครับแนะนำเลยนะ 100% นะครับ 100% ได้ถอนแน่นอนนะครับอย่างนี้นะครับ ลองดูนะครับ ไม้แรกขอไปน้ำเงินนะวันนี้ขอมาเล่นแค่2ไม้นะครับ ลองดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับว่าจะแตกหรือเปล่านะครับ ไม้แรก3กับ2ยังไง3แต้มอย่าเตะมาสวยนะครับโอ้โหนึกว่าจะไม่บวกแล้ว 4,000 บาทโอ้โห ใจหายแวบเลยนะครับ ไม้ที่2ผมขอย้ำไปน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเล่นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับใครอยากจะเล่นลองกดเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้นะครับ เหมือนเดิมนะครับไม้2เหมือนเดิมเลยนะครับ เขาไพ่2สลับแต่เขาไพ่อย่างนี้นะมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์จะออก น้ำเงินเอ้ยไอ้นี่อีกรอบนะแดงอีกรอบนึงนะครับ แต่ผมไม่เชื่อนะผมว่าเขาไพ่2สลับมันต้องมาติดนะครับอย่างนี้นะครับ ลองดูไม่เสียหายนะครับ ใครที่ยังไม่มีเทคนิคนะก็ลองดูได้นะครับว่าเขาไพ่เป็นยังไงบ้างนะ ลองดูนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ5แต้มชนไหมได้2แต้มโอ้โหไม่5แต้มด้วยสวยนะโอ้โหนึกว่าจะไม่บวกแล้วนะ ผมพอแค่นี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ